เด็กจ๋า
จ๋า
เด็กๆจ๋า
จ๋า
เอาวันนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูแจ้วจะมาจัดกิจกรรมนะคะเป็นสเต็มศึกษาในเรื่องของโครงงานรสชาติที่หนูรู้จักนะลูกนะทีนี้คุณครูให้เด็กๆดูอุปกรณ์ก่อนนะอ่ะเด็กๆเห็นอะไรบ้างลูกในนี้
เอ็นแตงโมครับสับปะรด
อ่าเห็นอะไรอีกคะสับปะรดค่ะ
กับกับเล่นเกลือกับแตงโมครับกับ
เกลือค่ะ
กับ
เห็นอะไรอีก
น้ำตาลครับ
น้ำตาลแล้วแต่ละอย่างนี้จะมีรสชาติที่ไม่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวคุณครูแจ้วจะให้เด็กๆได้ลองชิมเอาไหมลูกเอานะคะเราเรามาเริ่มกันดีไหมดีนะคะ
เอา
ใครพร้อมแล้วยกมือค่ะ อ่าหนูพร้อมแล้วเก่งมากลูกเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าอะไรสิ่งไหนมีรสชาติเป็นยังไงนะคะ
ไม่ถูกไม่กิน
คุณครูแจ้วจะเริ่มแจกช้อนเด็กๆนะคะ
ครับ
อ่ะ
คุณค่ะ
เก่งมาก
ขอบคุณครับ
เก่งมาก
อืมครับ
เก่งมากเราจะมีช้อนของเราทุกคนนะคะอันแรกเลยที่คุณครูจะให้เด็กๆชิมนั่นก็คือ
กินเลยไหม
เอาว่าตามครูค่ะน้ำตาลค่ะ
น้ำตาลครับน้ำตาลครับ
อ่ะเริ่มจากน้องลิงชิมคนแรกก่อน
เปรี้ยวไหม
ตักนิดเดียวเลยค่ะ ตักไม่ต้องเอา
เปรี้ยว
อ่าเอาปีกทรงเลนค่ะ
เปรี้ยวไหม หวาน
ปีกทรงเลน เราจะมีช้อนกลางในการตักนะเราจะไม่ใช้ช้อนของเราลงไปนะคะเพราะว่าเพื่อนต้อง
นี่เกลือ นี่เกลือ
อ่ากินด้วยรสชาติเป็นยังไง
หวาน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 แตงโม
รสชาติเป็นยังไงเป็นยังไง หวานหวานใช่ไหมคะ
หวาน
หวานไหมลูกหวานอ่าอันที่สองอันที่สองคือเกลือตักนิดเดียวพอลูก
เย้
นิดเดียวพอค่ะเกลือ
เปรี้ยวเค็มเค็ม
ตักนิดเดียว นิดเดียวไม่ต้องเยอะนะอีเกียวนิดเดียวนิดเดียวคุณครูแค่ชิมลูก เดี๋ยวถ้าตักเยอะนะหนูไม่ได้เอาเอาเอาลูกเอา
เค็มเปรี้ยว
รู้สึก อ่ะกินเกลืออะไรรู้สึกยังไง
เค็ม
อะไร
เค็ม
เค็ม <laughs> รู้สึกเป็นยังไงบอกบ้างเค็มนิดเดียวอย่ากินเยอะนะนะคะคุณครูจะให้เด็กๆได้ชิมสับปะรดกันนะลูกนะเราล้างมือกันเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้อ่าถือไว้เลยลูก
เค็ม
วาเลนไทน์
เปรี้ยวมาก
ได้ยัง
เปรี้ยวมาก
ได้ยังไหนลองชิมสับปะรดดูสิเป็นยังไง
เปรี้ยวอะไร
เป็นยังไง
เปรี้ยว
เปรี้ยวเป็นยังไงคะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวไม่ใช่เปรี้ยวนะเขาเรียกว่าเปรี้ยว
เปรี้ยว
อ่าพิธีชิม
เปรี้ยวเลยกูจะ
สับปะรดเปรี้ยวเหมือนกับอะไรวาเลนไทน์
อืมเหมือนกับมะนาว
มะนาวเลยครับเคยกินมะนาวใช่ไหม
ใช่
เออมันเปรี้ยวนะคะเอาทีนี้มาต่อไปไปนะคะคุณครูจะให้เด็กๆได้กินแตงโม
โอ้โห
อ่ะ อ่ะปกป้องหนึ่ง
หยิบ
ปกป้องหนึ่งชิ้นถือไว้ก่อนวาเลนไทน์หนึ่งชิ้น ทีนี้เด็กๆลองกินดูสิ
ทำไมตัวใหญ่
เป็นยังไง เอาว่าตามครู
หวา น
watermelon
เราจะไม่
watermelon
อ่า
แตงโมค่ะ
แตงโมครับ
watermelon
คุณจะแมว
แตงโมค่ะ
แตงโมครับ
กินแล้วเป็นยังไงลูก
หวาน
มีหางเสียงด้วย กินแล้วเป็นยังไงคะ
หวานครับ
หวานค่ะจ๋า
จ๋า
สรุปแล้วนะทีนี้ รสชาติของน้ำตาลเป็นยังไง
อร่อยหวาน
หวานครับ
หวานครับ
อ่ะ แตงโมล่ะคะ
หวานครับ
หวานครับ เกลือล่ะคะ
เค็มครับ
เค็ม อ่ะ สับปะรดล่ะคะ
เปรี้ยวครับ
เปรี้ยวครับ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจแล้ว
อ่า
เปรี้ยว
นี่คือรสชาตินะคะที่เรารับประทานเข้าไปโดยใช้อะไรชิม
ใช้
ใช้อะไรชิม
ป้า
อันนี้คืออะไร
เฮ้
อะไรคะ
เฮ้
ลิ้น นี่คือลิ้นนะคะ นี่คือเขาเรียกว่าการใช้ลิ้นชิมรสเป็นชิมรสชาติ
นี่คือฟัน
อ่า นี่คือมีฟันมีปากนะคะ เราใช้อะไรเคี้ยว
ฟัน
ฟัน แล้วก็ใช้ลิ้นในการชิมรส เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
เอาตบมือให้คนเก่งหน่อยค่ะ เก่งมากค่ะ